เพศประเภทที่ทำวัตถุมงคลทำเดรัจฉานวิชาค้าขายอะไรพวกนี้ต้องต้องจัดการต้องหมดไปแล้ว ต้องจัดการให้หมด ในเรื่องหากินกับกับวัดเนี่ยเงินของวัดก็คือเงินของเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสก็ใช้อะไรก็ได้ หลายรายเนี่ยเกือบยี่สิบรายเนี่ยรวมแล้วก็น่าจะ สองสามพันล้าน แต่ละวัด วัดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยบางทีก็ยี่สิบสามสิบปีถ้าตรวจลึกไปถึงยี่สิบสามสิบปีก็น่าจะเป็นหมื่นล้าน เขาก็ไม่ใช่ว่าจะลุกลานท่านจนท่านไม่มีทางไปนะแต่ก็ไม่ไม่สึกกัน เห็นไหมเพราะว่าเงินไง การที่เป็นระดับเจ้าคณะจังหวัดระดับเจ้าคณะภาค มันมีมีผลประโยชน์มีรายได้มีลาภสักการะเยอะ เดือนหนึ่งได้หลายแสนนะเงินเดือนนายกไม่เท่าหรอก อย่าไปมองว่าตำรวจเขาชั่วเขาเลวเขาจะมาจัดการ อย่าไปมองว่านักข่าวเขาต้องจะทำร้ายพระพุทธศาสนา เขาจะตรวจสอบแต่เฉพาะประเด็นที่ ที่มันเป็นทุจริตตามกฎหมาย ส่วนถ้าไปเจอว่าเออมันประพฤติผิดพระธรรมวินัยเขาก็ให้พิจารณาตัวเอง วัดป่าบางวัดยังไม่เข้าสำนักพุทธเลยครับใช่เดี๋ยวนี้เขาสร้างวัดเนี่ยเขาไม่ ไม่อยากจะสร้างเป็นวัดนะเพราะว่ากฎระเบียบมันมันเอ่อพอเข้าเป็นวัดเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวข้องกับพรบคณะสงฆ์เกี่ยวข้องกับสำนักงานพุทธนะอย่างเช่นไร่เชิญตะวันของท่านววชิรเมธีอันนี้ไม่เป็นวัดนะ หรือสวนสันติธรรมของหลวงพ่อปาโมทปาโมทโชก็ไม่เป็นวัดเป็นสวนสันติธรรม เมื่อไม่เป็นวัดก็จะไม่มีเจ้าวาดนะไม่ขึ้นทะเบียนไม่อยู่ในระบบของสำนักงานพุทธที่จะต้อง มีการประชุมทุกเดือนจะต้อง พอไปประชุมก็ต้องมีการเรียรายการบริจาคเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยเดือนหนึ่งบางทีก็หลายพันพระในต่างจังหวัดท่านบอกโอ้ท่าน ตั้งแต่เป็นเจ้าวาดมาเนี่ยยังไม่ได้นิตยภัตเลยสักเดือนแต่ว่าจ่ายค่า เวลาต้องไปเข้าประชุม พระสังฆาธิการต้องไปจ่ายค่านู่นค่านี่นะเขาก็มีออกเงินกันอย่างเช่นน้ำท่วมแต่ทุกปีมันน้ำท่วมอยู่แล้ว หรือกิจการงานของคณะสงฆ์รวมแล้วเดือนหนึ่งก็เป็นพันในขณะที่เงินเดือนเจ้าอาวาสถ้าเป็นวัดนะมีเจ้าอาวาสถ้าเป็นสำนักสงฆ์ที่พักสงฆ์จะไม่มีเจ้าอาวาสไม่มีตำแหน่งเจ้าอาวาสก็ไม่มีเงินเดือน ให้ให้สำนักสงฆ์ สามพันห้าร้อย กว่าแห่งดังนั้นที่เป็นวัดเขาก็จะมีเจ้าอาวาสและก็เงินเดือน นิตยภัตเดือนละพันพันแปดแต่ว่าประชุมพระสังฆาธิการเนี่ย ค่ารถไปประชุมก็หมดแล้วแล้วไหนจะบริจาคนู่นนี่นั่นโอ้โหบางวัดเขาถึงไม่ไม่สร้างเป็นวัด เขาไม่สร้างเป็นวัดนะเขาสร้างเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมอย่างเช่นไร่เชิญตะวันหรือสวนสันติธรรมของหลวงพ่อปราโมทนั่นนี่เขาไม่ทำเป็นวัดพอไม่ทำเป็นวัดก็ไม่ต้องไปข้องเกี่ยวกับคณะสงฆ์ไม่ต้องมีเจ้าวาดให้ญาติโยมมาช่วยดูแลก่อสร้างเท่าที่จำเป็นเนี่ยอย่างเงี้ยดี พระก็จำพรรษาได้นะแต่ว่าถ้าจะเอากฎมหาเถรสมาคมมากางแล้วก็เอาแบบเป๊ะๆพระที่ไปอยู่สวนสันอย่างเช่นสวนสันติธรรมอย่างเงี้ยอย่างเช่นหลวงพ่อปราโมทเนี่ยถือว่าไม่ได้จำพรรษาในวัดนะหรือไร่เชิญตะวันอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นวัด ก็ผิดกฎระเบียบของมหาเถรสมาคมอีก ถ้าเขาจะเล่นงานกันจริงๆจับสึกเลยได้นะ เนี่ยมันมันเป็นอย่างเงี้ยเหตุผลก็เพราะว่าเขาเบื่อหน่ายกับวงการปกครองของคณะสงฆ์ที่มันมีประชุมมีเรี่ยไรกันต้องบริจาคเท่านู้นเท่านี้กิจการนั่นนี่ บางทีก็ไม่ วัดอยู่ต่างจังหวัดไม่ค่อยมีรายได้หรอกค่าไฟเดือนละห้าร้อยยังไม่มีจะจ่ายก็มี เมื่อก่อนผมบวชอยู่วัดต่างจังหวัดเจ้าอาวาสจ่ายเองหมดเลยค่าน้ำค่าไฟอยู่กันไม่เยอะใช่ใช่ส่วนมากเจ้าอาวาสจะเป็นคนรับผิดชอบไปกิจนิมนต์เก็บไว้อย่างที่อาตมาสอนออนไลน์ สมาคมปกป้องพระธรรมวินัยอ่าก็ใช้อันนี้แหละเป็นเป็นตัวล่อตัวล่อให้พระมาเรียน มีคนมาสมัครเรียน ปีก่อนนี้เนี่ยประมาณ สองพัน สอง สองพันสองร้อย มีพระประมาณ สองสามร้อย รูปทั่วประเทศ ถ้าใครเข้าเรียนเนี่ยเราก็จะดูแล ทางสมาคมเขาก็ตั้งกองทุนบริจาคกันก็คือครูบาอาจารย์นั่นแหละ ผู้บริหารนั่นแหละบริจาคปัจจัยกัน เพื่อที่จะช่วยเหลือพระที่มาเรียน ท่านไม่มีค่าไฟก็แจ้งได้ ขอให้ท่านเข้าเรียน นะดังนั้น ก็เลยมีพระที่อยู่ตามตามต่างจังหวัดเนี่ยมาเข้าเรียนเยอะ เข้าเรียน ถ้าหากว่าไม่มีค่าไฟก็แจ้งได้ญาติโยมเขาก็ถวายปีแรกๆเห็นว่าหมดไปตั้งล้านแปดเฉพาะเฉพาะอุปถัมภ์พระนะ ถวายค่าน้ำค่าไฟ ค่าจีวรเขาก็อยากทำบุญถวายเป็นผ้าไตรจีวรถวายเป็นเต็นท์ถวายเป็นโกศบาท บริขารต่างๆของที่ควรแก่สมณบริโภคนะถ้าไม่มีก็แจ้งได้ พอแจ้งแล้วก็ ญาติโยมก็ช่วยกัน อุปถัมภ์ ถวายท่านส่งไปถวายที่วัดเลย ค่าน้ำค่าไฟท่านก็ อาศัยว่าได้มาโรงเรียน โรงเรียนออนไลน์ด้วยก็มีพระมาเรียนอยู่ตลอดนะตอนนี้ก็เปิดเป็นรุ่นที่สาม ตั้งแต่ก่อตั้งสมาคมปกป้องพระธรรมวินัย <laughs> ยมม่อน ยมโดเรมอนแกก็เป็นนายกสมาคมแล้วก็ ไปชักชวนญาติโยม มาช่วยกันบริจาคถวายพระ เพราะว่ารู้ดีว่าพระตามต่างจังหวัดไม่ค่อยมีปัจจัย ถ้าไม่มี ไม่มีค่าน้ำค่าไฟก็บอกได้ พระบางรูปไม่ได้เป็นนักเรียนด้วยท่านบางทีจะเข้าโรงพยาบาลไม่มีปัจจัย ก็แจ้งอาตมาบอกว่าช่วยช่วยบอกโยมม่อนหน่อย ผมจะเข้าโรงพยาบาลไม่มีเงินค่ารักษา ไม่มีค่ารถจะไปโรงพยาบาลด้วยบอกว่าให้แจ้งด้วยตัวเองเลย นั่นก็ไปแจ้ง นะเขาก็ช่วยช่วยเหลือ ช่วยทำบุญ ไม่มีค่ารถ ไปโรงพยาบาล อะไรต่างๆบางทีพอพระไม่มี ไม่มีปัจจัยอ่ะบางทีไปโรงพยาบาล อยู่ในตัวจังหวัด มันก็ลำบากอยู่เหมือนกัน ก็ช่วยท่านได้เยอะอยู่ โดยเฉพาะพระที่บางที เขาไม่ได้เป็นนักเรียนเราด้วยนะ แต่มาแอบฟังอย่างเงี้ยนะมาแอบฟัง แต่พอเดือดร้อนมามาขอความช่วยเหลือเราก็ไม่รู้ว่ามีมิจฉาชีพหรือเปล่า แต่ส่วนมากก็เป็นพระ ไม่น่าจะใช่ เคยโดนพระมาหลอกอยู่เหมือนกันนะไม่มีค่ารถไม่มีนู่นมีนี่โดนพระหลอกไปเยอะอยู่ มีแต่ข้อแม้ที่มีแต่ระเบียบ อย่างน้อยๆในวัดยังมีรถใช้งานได้ ถ้าคืนไหนนอนไม่หลับก็จะเปิดเสียงพระอาจารย์ฟัง สักพักก็หลับ นี้พระอาจารย์เลยครับ เปิดเสียงเท่ากับกล่อมนอนเลยใช่ไหม <laughs> มันจะอะไรขนาดนั้น จะต้องเสียงดุดันเหมือนอาจารย์เบียร์นะอาจารย์เบียร์เห็นบอกว่าอาตมาเนี่ยเสียงเบาไปหน่อย มันต้องดุดันกว่านี้มาพระอาจารย์มหาวัฒนาคิดว่ามันเกิดอีกรอบไหมครับไทยเขมร เกิด จะเกิดอีกรอบคราวนี้จะหนักกว่าเดิมกัมพูชาชอบสงครามเพราะว่าเวลาพูดถึงการสงคราม การแย่งชิงดินแดนการปกป้องมันรู้สึกว่าฮึกเหิม มันไม่กลัวตายเท่าไหร่ก็ไม่กลัวกัมพูชาเป็นอย่างนั้นอาตมาว่ามันจะต้องดุดันอีกนะ มันจะต้องต่อสู้กันอีกนะก็ต้องเตรียมระวังเอาไว้ อยากฟังความเห็นไม่มีความเห็น อันนั้นพูดถึงเรื่องอะไรเรื่อง เรื่องตำรวจใช่ไหมเรื่องตำรวจเขาจะมา ตรวจสอบอาตมาว่าก็ดีนะ เปรียบอุปมาอย่างนี้อาตมาพูดอยู่เกือบจะทุกครั้งนั่นแหละ ว่าบางทีเราตรวจสอบตัวเองเนี่ยเราก็มองเป็นโลกสวยไปหมดเพราะเราคุ้นชินอยู่กับการทุจริต ต้องบอกว่าคณะสงฆ์ตอนนี้เนี่ยอยู่ในภาวะที่แยก ดีชั่วผิดถูกไม่ออกนะจริงๆพระสงฆ์ควรจะ เป็นผู้ที่บริสุทธิ์แล้วก็อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าอนุมัตเตสุวัชเชสุพยทัสสาวี เป็นผู้มีปกติเห็นโทษแม้เพียง อนูเล็กน้อยเนี่ยว่าเป็นโทษใหญ่ แต่ทุกวันนี้มันกลับตาลปัตรสังเกตได้จากการ การทำอะไรทุกอย่างนะแม้กระทั่งการสอบ สอบนักธรรม ลองไปดูการสอบนักธรรม มีการทุจริตจนรู้สึกว่าเป็นปกติ เนี่ยเราอยู่ในภาวะที่วิกฤตหนักจนแยกดีชั่วผิดถูกไม่ออกนะ แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันถูกแบบที่วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง หรือเจ็ดสิบ สามสิบ แปดสิบ ยี่สิบเนี่ยเขาคิดว่ามันถูกต้องแล้ว ดังนั้นถ้าหากตำรวจจะมาตรวจสอบ น่าจะได้สึกกันอย่างน้อยก็ ครึ่งหนึ่งนั่นแหละ เขาแยกดีชั่วผิดถูกไม่ออกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้แล้วตอนนั้นดังนั้นพอเวลาตรวจสอบกันเองตรวจเท่าไหร่ก็ไม่เจอหรอกดังกรณีไล่ขิงกรณีต่างๆอาตมาเชื่อว่าเขามีการ แจ้งร้องเรียนไปหลายที่หลายหน่วยงานถ้าไม่มีตำรวจ เข้ามาตรวจสอบวัดไร่ขิงก็ยังคงแบบ แบบนั้นอยู่ อย่าไปมองว่าตำรวจเขาชั่วเขาเลวเขาจะมาจัดการ อย่าไปมองว่านักข่าวเขาต้องจะทำร้ายพระพุทธศาสนา เขาจะตรวจสอบแต่เฉพาะประเด็นที่ ที่มันเป็นทุจริตตามกฎหมาย ส่วนถ้าไปเจอว่าเออมันประพฤติผิดพระธรรมวินัยเขาก็ให้พิจารณาตัวเอง เขาก็ไม่ได้มาบีบคั้นท่าน มากนักหรอกแต่ว่าก็เขาก็ไม่ยอมอ่ะถ้าท่านไม่ใช่พระแต่ว่า ยังมาหากินกับศรัทธาชาวพุทธแบบนี้เขาก็ไม่ยอมเพราะว่ามันไม่ใช่พระเล็กพระน้อย เป็นพระ ระดับ เจ้าคณะ ปกครองเป็นพระระดับ พระราชาคณะชั้นเทพชั้นธรรม ซึ่งคนนับถือกราบไหว้กันทั้งแผ่นดิน คนก็เชื่อว่าเป็นพระที่ดีไปทำอย่างนั้น มันก็ไม่มีใครยอมรับหรอก แต่ทีนี้คณะสงฆ์กลับมองว่า ตำรวจจะมาลุกลาน ซึ่งอันเนี้ย ถือว่าเป็นวิกฤตพระพุทธศาสนาอย่างมากจากหลายๆกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย มันน่าน่าสะเทือนใจนะ น่าสะเทือนใจมันต้อง มันต้องมีคนจากข้างนอกหน่วยงานรัฐเนี่ยเข้ามาตรวจสอบผิดก็ว่ากันไปนะดังนั้นน่ะ จะมาอยู่แบบลอยตัวจะเอาประโยชน์อย่างเดียวจะหากินกับเงินบริจาคใครบริจาคมาก็ถือว่าอ้อยเข้าปากช้างจะใช้ยังไงก็ได้มันไม่ใช่นะ พระเนี่ยต้องซื่อตรง อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าคุณสมบัติของพระสงฆ์อุชุปฏิปันโน สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆพระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติ ดีแล้วดีก็คือปฏิบัติตามพระธรรมวินัยอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสงฆ์ ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้ว ตรงต่อพระธรรมวินัยญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆพระสงฆ์ สาวกของผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติ สมควรแล้ว เนี่ยคุณสมบัติพระสงฆ์ต้องเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ว่ามีโอ้โหบ้านเล็กบ้านน้อยมีเมียมาสิบห้าปี มีสีกามาไม่รู้กี่คนซื้อบ้านซื้อรถให้โอ้โห แต่ละอย่างแต่ละท่านออกมาเนี่ย ถามจริงๆว่าพระด้วยกันยอมรับได้ไหมล่ะ ก็ยอมรับไม่ได้อะ เรื่องแบบนี้มันไม่มีใครจะไปกลั่นแกล้งได้ง่ายนะถ้ามันไม่มีไม่มีหลักฐานถ้าตำรวจเขาไม่มีพบหลักฐานหลักฐานพวกนี้มันก็ทำให้ท่านต้องสึกและตอนที่ท่านสึกเนี่ย มันก็ต้องขอบคุณตำรวจเขาทางบ้านเมืองที่เข้ามาช่วยจัดการให้ คณะสงฆ์เองไม่มีปัญญาไปสืบหา ตรวจสอบ แล้วขนาดตำรวจเขาทำขนาดนั้นนะเขาทำขนาดนั้นเขาให้โอกาสว่าถ้ารูปไหนรู้ตัวว่าไปทำผิดอย่างนั้นเอาไว้เนี่ยมีรายชื่อตามต่อไปนี้ให้พิจารณาตัวเองซะ เขาก็ไม่ใช่ว่าจะลุกลานท่านจนท่านไม่มีทางไปนะแต่ก็ไม่ไม่สึกกัน เห็นไหมเพราะว่าเงินไง การที่เป็นระดับเจ้าคณะจังหวัดระดับเจ้าคณะภาค มันมีมีผลประโยชน์มีรายได้มีลาภสักการะเยอะ เดือนหนึ่งได้หลายแสนนะเงินเดือนนายกไม่เท่าหรอก ถ้ามันไม่มีหลักฐานจริงๆเขาไม่สึกหรอกพวกนี้เนี่ยกรณีวัดพระบาทน้ำพุโยมคิดว่าน่าเห็นใจหลวงพ่อมากๆเจ้าค่ะถ้ามันไม่หนักหนาสาหัสไม่มีหลักฐานชัดเจนตำรวจเขาก็ ไม่ได้กดดันให้ท่านต้องสึกหรอก ถ้ามันเป็นเรื่องทุจริตเขาทำบุญ แล้วท่านก็ มีส่วนในการทำทุจริตเอาเงินวัดไปเป็นของส่วนตัวบ้างไปให้สีกาบ้างไปอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะนี่อันเนี้ยก็ต้อง ยอมรับว่าเออตำรวจเขาจริงๆเขาไม่ได้มีหน้าที่โดยตรงแต่เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเขาตรงที่ว่ามันเป็นการทุจริตไง หน่วยงานเนี้ยมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินพอมีเงินเยอะๆมันก็ทุจริต ทุจริตกันง่ายโดยเฉพาะ อำนาจหน้าที่ของเจ้าวาดเนี่ยต้องปรับใหม่นะ ผลจาก มาตราสามเจ็ด สามแปดเนี่ยมันจึงยังผลให้มีวันนี้ เงินของวัดก็คือเงินของเจ้าวาดเจ้าวาดก็ใช้อะไรก็ได้ หลายรายเนี่ยเกือบยี่สิบรายเนี่ยรวมแล้วก็น่าจะ สองสามพันล้าน แต่ละวัด วัดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยบางทีก็ยี่สิบสามสิบปีถ้าตรวจลึกไปถึงยี่สิบสามสิบปีก็น่าจะเป็นหมื่นล้าน ชาวพุทธที่บริจาคทำบุญไปเขาจะรู้สึกยังไง ได้เงินไปก็ไปซื้อที่แล้วก็ไม่ได้เป็นชื่อวัดด้วย เป็นชื่อญาติโยมญาติพี่น้องสีกาโอ้ ในความเห็นของท่านอาจารย์มีพระน้อยมีพระมากแต่ด้อยคุณภาพกับมีพระน้อยแต่คุณภาพอาจารย์คิดว่าเห็นว่าอย่างไร ผมเห็นว่าประเทศเราเนี่ยนะ พระเยอะเกินไปแต่ไม่มีคุณภาพเรื่องปริยัติเรื่องปฏิบัติ มันควรจะมีอยู่ประมาณประมาณ สามสี่ หมื่นรูปก็พอละ แต่ว่าคัดคัดเกรด เรื่องของการศึกษาต้องรู้เรียนรู้พระธรรมวินัย เรียนรู้พระไตรปิฎกเรียนรู้คำสอนของพระเจ้าให้หมด ในภาคของการศึกษา ใช้เวลาอย่างน้อยยี่สิบปีสิบปี ภาคบังคับสิบปีต้องเรียนพระไตรปิฎกจนจบอย่างตอนเนี้ย วัด วัดเส้าหลินเห็นไหมจากกรณีที่เจ้าวาด องค์นั้นถูกจับแล้วก็สึกแล้วก็เจ้าวาดองค์ใหม่มาเขาประกาศเลยมีการตื่นตั้งแต่ตีตีสี่เพื่อเพื่อ เพื่อสวดมนต์ เวลาสวดมนต์ห้ามใส่ซาวเบลห้ามใส่หูฟัง ฟังเพลงไม่ได้ ห้ามเล่นโทรศัพท์สวดมนต์ก็คือสวดมนต์ วันเดียวเขาปฏิรูปของเขาเองเลยพระในวัดเจ้าวาดเขาจัดการเลย วันเดียว เขาวางกฎระเบียบใหม่ และจะต้องสู่และจะต้องสอบให้ผ่าน ความรู้ด้วย สอบให้ผ่านความรู้ใน ในหลักการทางธรรมของพุทธศาสนานิกายมหายานครับถ้าใครสอบไม่ผ่านต้องสึก โอ้โหปรากฏว่าวัดเส้าหลินเนี่ยพระหนีสึกกันเยอะเลย สอบไม่ผ่าน กลัวสอบไม่ผ่านสอบทุกสามเดือน เขาวางกฎเข้มเลยตอนนี้พวกที่จะบวชอยู่เนี่ยโอ้โหขนาดวัดเส้าหลินวัดเดียวนะพระพุทธศาสนาเรานะในไทยเราอ่ะ เถรวาท มันต้องเข้มข้นกว่าเขาทุกวันนี้นี่ ผ่านมาตั้งแต่เข้าพรรษามาจนถึงวันนี้เนี่ย เดือนกว่าแล้วยังไม่เห็นทางฝ่ายวัด วัดที่เป็นปัญหาประกาศนโยบายที่จะดึงศรัทธาชาวพุทธกลับมาทำแบบวัดเส้าหลินสิเออเขาทำจริงนะไปดูว่าวัดเส้าหลินเขาทำอะไรอ่ะ เจ้าวาดด้วย รัฐบาลเขา ต้องการให้วัดเนี่ยเป็นที่ที่ ก่อให้เกิดศรัทธา อ่าอย่างเช่นว่าเมื่อก่อนเคยรับบริจาคตู้บริจาค วัดเส้าหลินนะเดี๋ยวนี้ไม่มีละ การการที่จะนิมนต์พระให้ไป ให้ไป อะไรขายสินค้าไปโปรโมทสินค้าหรืออะไรเนี่ยมันก็ไม่มีละเป็นเรื่องธุรกิจนี่ตัดออกไปหมดเลย เนี่ยเขาวันเดียวไม่กี่วันน่ะเขาจัดการได้เลยโดยข้างในก็คือโดยเจ้าวาดรูปใหม่ ทีนี้มสเราเนี่ยขยับแต่ละทีนี่น้อยมาก เดี๋ยวนี้เริ่มต่อต้านละ ผมยังเห็นว่าวัดในประเทศไทย สี่หมื่น วัดเนี่ย เอาจริงๆพระแต่ละวัดนะถัวเฉลี่ยก็ประมาณเจ็ด เจ็ดรูปต่อวัด เหลือสักรูปก็ได้นะวัดละรูป เอาสักคัดจริงๆเหลือ ห้าหมื่น วัด อ่าเหลือเหลือ ห้าหมื่น รูป สี่หมื่น นะวัดละสองรูปก็พอละ ไม่ต้องมีเยอะหรอก แต่ประเภทที่บินบังสังสวดเนี่ย ประเภทประเภทที่ทำ วัตถุมงคลทำเดรัจฉานวิชาค้าขายอะไรพวกนี้ต้องต้องจัดการต้องหมดไปแล้ว ต้องจัดการให้หมด ในเรื่องหากินกับกับวัดเนี่ย